ห้า วิธีอบแห้งสนิทไม่มีน้ำขังเหลือในขวดนม
ช่วยกันเลี้ยงลูก
เคยมีปัญหาไหมว่าแบบเราอุตส่าห์ซื้อเครื่องนึ่งขวดนมดีๆมาเนี่ยแต่พอขวดนมไปนึ่งปั๊บอ้าว ทำไมมีน้ำอยู่เฮ้ย ทำไมมีน้ำอ่ะอุตส่าห์เครื่องนึ่งแพงขนาดนี้ทำไมมีน้ำอยู่แปลว่าเครื่องนึ่งเนี่ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่จริงแล้วปัญหาอาจจะเกิดจากตัวเราเองก็ได้อย่าเพิ่งไปว่าเครื่องนึ่งขวดนมมันอ่าผมก็จะมาบอกคร่าวๆเลยนะครับว่ามันมีห้าอย่างที่ส่วนใหญ่ชอบทำผิดกันเริ่มกันเลยดีกว่าข้อที่หนึ่งเลยนะคือการที่ใส่เยอะเกินไปอย่างเครื่องนึ่งเนี่ยที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ย Natur เอส ดี สาม เนี่ยตัวเนี้ยก็คือใช้บ่อยไม่ใช่ใช้บ่อยมีอยู่เครื่องเดียว <laughs> ไม่ใช้บ่อยมีเครื่องเดียวเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าตัวเนี้ยมันใช้ได้ประมาณขวดนมได้สี่ขวดแล้วก็กรวยปั๊มนมพร้อมขวดนมเนี่ยได้อีกชุดก็ประมาณเนี้ยสี่ขวดปุ๊บแล้วก็ขวดสำหรับใส่เครื่องปั๊มนมกรวยปั๊มนมอีกสองชุดเนี่ยมันจะได้พอดีของการใส่เครื่องนึ่งขวดนมโดยที่แบบมันไม่แน่นเกินไปอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าห้าขวดเนี่ยเริ่มจะแน่นแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้วหกขวดปั๊บนี่คือนั่นเลยไม่ไหวแล้วดังนั้นก็คือพยายามจัดให้มันได้สี่ขวดเนี่ยกำลังดีถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมใช้เครื่องอบแห้งสองรอบนะเพราะว่าเราก็อยากให้ขวดนมมันสะอาดที่สุดข้อที่สองวางผิดลมเข้าไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจว่าบางคนคือคิดว่าแค่เราวางโยนโยนลงไปอะนึกออกปะแค่โยนลงไปอะมันก็แห้งอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่พวกเนี้ยมันก็ต้องช่วยนิดนึงวิธีการวางก็คือเราต้องวางคว่ำอันนี้ฟังดูแบบมันมันตลกนะแต่บางจริงบางทีเราก็ลืมลืมแบบมึนๆเลี้ยงลูกจนมึนแล้วก็วางหงาย พอเดินไปทีหนึ่งเฮ้ยทำไมขวดนมไม่แห้งวะอ๋อเราวางผิดเอง <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ง่ายๆคือเราวางคว่ำวางให้มันถูกวิธีของมันอ่ะเท่านั้นเองอย่างฝาขวดเงี้ยก็วางคว่ำวาล์วไดเฟรมเงี้ยก็วางคว่ำให้มันถูกต้องให้หมดแค่นั้นเองวางให้มันแบบน้ำมันไหลได้อย่างลองดูรอบๆตัววาล์วอันนี้วาล์วของสเปกต้านะสเปกต้าเนี่ยมันก็จะมีจุดที่น้ำขังได้คือตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไปวางแบบเนี้ยวางอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะขังอยู่ข้างในไงเพราะว่ามันน้ำมันไหลออกมาไม่ได้วิธีการก็คือเราก็วางให้มันถูกหลักไม่ว่าวางหงายอย่างงี้ก็ได้แบบเนี้ยคือดูอะว่าน้ำมันต้องไม่ขังอะพอน้ำมันไม่ขังปั๊บเนี่ยโอกาสที่จะแห้งมันจะสูงกว่าแค่นั้นเองข้อที่สามนะครับคือการใส่หลายชั้นเกินไปอย่างเช่นเราวางแบบ ปุ๊บอ่ะวางข้างล่างเสร็จ วางเสร็จแล้วก็วางชั้นที่สองอีกวางชั้นที่สองไม่พอเราก็มาวางชั้นที่สามอีกวางชั้นที่สามเสร็จเรามาวางชั้นที่สี่อีกอะไรแบบเนี้ยคือจะเยอะไปไหนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยว่าการวางจริงๆอ่ะควรวางแค่สองชั้นก็พอแล้วเพราะว่าชั้นที่สามชั้นที่สี่เนี่ยอาจจะทำให้ลมมันเข้ายากพอลมมันเข้ายากปั๊บมันก็แห้งยากอันที่สี่ก็คือบางคนไม่ชอบใช้ชั้นลอยไงคือแบบโอ้อะไรเนี่ยต้องเอานี่มาใส่เสร็จเอานี่ปิดอีกทีนึงแล้วก็เอาข้างบนมาใส่ใส่ใส่อย่างเงี้ยบางคนไม่ชอบไงคิดว่าแบบเสียเวลาเนี่ยอันนี้คือสำคัญเลยเพราะว่าชั้นลอยเนี่ยมันช่วยให้แบบเราไม่จำเป็นต้องวางหลายชั้นไงจากข้อเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าเพราะว่าเราวางหลายชั้นเกินไปเนี่ยทำให้ลมมันเข้าไม่ถึงดังนั้นการที่เรามีชั้นลอยเนี่ยปึ้งเข้าไปเนี่ยทำให้ข้างล่างเนี่ยเราวางแค่สองชั้นก็พอข้างบนวางได้อีกสักสองชั้นก็รวมเป็นสี่ชั้นโดยที่ว่าลมมันเข้าได้ดีกว่าและข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้าอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่ามันก็พลาดกันเยอะผมก็มีพลาดบ้างก็คือการวางในจุดที่ลมเข้าไม่ได้อย่างที่หนึ่งก็คือเราวางขวดนมไปเสร็จปั๊บแล้วเราก็เอาฝาปิดนมเนี่ย โปะไว้ข้างบน คือเอาวางคว่ำไงเราวางคว่ำเราวางถูกแล้วใช่ไหมแถมวางสองชั้นด้วย แต่เราลืมไปว่าพอเราปิดฝาปั๊บแบบเนี้ยด้านบนเนี่ยลมมันเข้าไม่ได้ พอลมเข้าไม่ได้ปั๊บมันก็ไม่มีทางแห้งอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยวิธีการวางเนี่ยก็ต้องวางให้ถูกต้องด้วย ไม่ใช่วางแบบนี้นะ ถ้าจะวางฝาขวดบนขวดจริงๆก็ต้องวางแบบอ่ะสองขวดมาวางตรงกลางให้ลมเข้าได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ทั้งชั้นลอยแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยมันจะมีรูอยู่ ถ้าเราวางพวกอุปกรณ์ธรรมดาทั่วไปพวกเนี้ยยังไงมันก็มีรูออกไม่มีปัญหา แต่บางอุปกรณ์ที่มันเล็ก อย่างเช่นปากเป็ดเนี่ยปากเป็ดอันเล็กไงพอปากเป็ดอันเล็กปั๊บแล้วเราไปวางผิดจุดนิดเดียวอ่ะอย่างเช่นจุดนี้มันเป็นพลาสติกอ่ะพอเราไปวางตรงกลางพอดีปั๊บผลคืออากาศมันไม่เข้า อากาศมันเข้าไม่ได้ไงวิธีการแก้ไขก็ไม่ยากเลยเราก็แค่เลื่อนจากจุดเนี้ยไปจุดตรงที่มันเป็นรูใหญ่ข้างล่างแทนเงี้ยเลื่อนมาเพียงเท่านี้อากาศก็จะเข้าได้ พออากาศเข้าได้ปั๊บมันก็จะแห้งได้เท่านั้นเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าข้อที่ทำให้ขวดนมและอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันแห้งสนิทแล้วก็ทำให้ปลอดเชื้อนะก็จะมีข้อที่หนึ่งอย่าใส่เยอะเกินไป ข้อที่สองอย่าวางผิดวิธี อย่าซ้อนหลายชั้นเต็มที่คือสองชั้น ชั้นลอยเนี่ยส่วนใหญ่มีให้หมดใช้ชั้นลอยไปเลย แล้วข้อสุดท้ายวางในจุดที่มันมีลมเข้าได้ เพียงเท่านี้ทั้งหมดก็จะแห้งแน่นอน ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตั้งเวลา ถ้าเกิดของมันเยอะอย่างเงี้ยเราจะตั้งไปหกสิบนาทีก็ได้ เพราะอย่างเครื่องเนเจอร์ตัวเนี้ยมันจะตั้งได้ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยผมไม่เคยใช้ แต่ผมใช้ปกติคือสี่สิบนาที เพราะว่าเครื่องมันแบบพอกดปั๊บมันขึ้นสี่สิบนาทีเลยไง นานๆทีที่ผมแบบใส่เยอะมากเนี่ย ผมก็เลยตั้งหกสิบนาทีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยกันนะครับ